สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับทางนัยโพธิตอนนี้เราก็อยู่กลางกลางป่า กลางป่าบ้านนาล้อมนะท่านอยู่แบบ ในป่าเลย เราก็มาหาแมงแคงนะเห็นพ่อนิดบอกว่าแมงแคงเยอะนะแถวนี้วะ เราก็เลยมาแต่ ไม่เจอแมงแคงแม้แต่ตัวเดียว พ่อนิดบอกว่าเลยคอกหมู ข้างหน้าหน่อยเป็นคอกหมูทุกท่าน เออ ข้างหลังเป็นสวนยาง แล้วก็มีแต่ป่าล้อมรอบ ก็เลย หามาสักพักไม่เจอแมงแคงแม้แต่ตัวเดียวเลย เราน่าจะโดนพ่อนิดต้มแล้วล่ะ อืม ไม่รู้ว่าคอกเลยคอกหมูนะมันมีสองทางนะท่านมีทางนี้แล้วก็ทางโน้น เราไปทั้งสองทางมาแล้วนะ ทางโน้นเราก็ไปแล้ว มันมีสองแยกนะท่าน แยกหลังคอกหมูนะ เราก็ไปทั้งสองเลย ก็ยังไม่เจออยู่ตอนแรกนึกว่าไปผิดทาง เราก็เลยไปทั้งสองทาง ไม่เจอแมงแคง เสียเวลาค่ำมืดเฉยๆพี่น้องเอ้ย เราออกนอกเส้นทางเนี่ยไกลมากเลยนะ น่าจะ เจ็ดแปดโลได้ทุกท่านออกนอกเส้นทางเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะทุกท่าน
เออเป็นไงมีอะไรมีเรามีอะไร
นี่ นี่มันมีสองแยกเนี่ยแยกไปนู่นกับแยกไปนี่ ไป กลับทางเดิม
เราจะ ตามมัน ของตัน แต่ของโดย
เนี่ยท่านบ้านของตะเนา ที่โมจิชอบมาบ่อยๆนะ บ้านตรงนี้แหละทุกท่าน
มันเป็นตามเลย เพราะแล้ว
ค่อนข้างที่จะหลุมลึกเลยทุกท่านเลย โน่นหมาก็ปี้กันอยู่ข้างหน้าอ้าวพ่อนิดอยู่นี่นี่รถแกอยู่นี่
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้นิด ไอ้นิด
รถพ่อนิดอยู่นี่ แกอาจจะมาเอารถไถไปแล้วก็ได้
เออใช่
แต่ว่ารถไถจอดเกเรอยู่นะแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คันนั้นก็ได้
โอ้มาตรงนี้บ้านตะนาวเต็มเลย หาพ่อ
หลุมเยอะนะท่าน หลุมเบลเลอร์เบล่าเลย หลุมตกตกลงไปรถแทบคว่ำ นี่ป้ายอะไรแล้วตัวนี้ อ่านก่อน อ๋อเจริญฟาร์ม
ของหมูมัน
ตรงนี้มีคนออกมาอยู่แล้วเนาะ
โอ้เขามากรีดยาง
เมื่อก่อนมันร้างแล้วตรงนี้นะ
เราดูสวนยางกี่พันไร่นะ
เหมือนเราจะเจอคุณพ่อนั่นน่ะไม่ใช่เนาะ
นะ
นึกว่ารถไถข้างหน้านะ
ใช่รถกระบะดูยังไงเป็นรถไถ
ดูเฉยๆ เฮ้ยมา ไม่เคยเห็นรถหรือไง โน่นอ่างเก็บน้ำแล้วท่าน จุดที่เรามาหาเห็ด ในแต่ละปีแต่เราไม่ได้มานานแล้วแถวนี้ หลุมเยอะทุกท่านหลบหลุม เดี๋ยวอีกสองปีมาก็ถนนคอนกรีตหมด โอ้องค์การส่วนบริหารจังหวัด โอ้จังหวัดเนาะออกมาทำถนนนี่ นึกว่างบของ อบต. งบจังหวัดทุกท่าน งบจังหวัดออกมาทำถนน โอ้ฝูงควายตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ใช่ควายเจ้านี้บอกที่เดินผ่านเราทุกวันนะ
ไม่รู้
โอ้ถนนสะดวกสบายแล้วแถวนี้ คอนกรีตผ่านหน้าบ้าน เมื่อไรเราจะมีวาสนาแบบนี้เนาะหมู่บ้านเรา อย่าให้ผมได้เป็นนายกนะ ผมจะเสนอเลย ถนนคอนกรีต นโยบาย จะทำดีเลยเนาะ ถนนเข้าบ้าน โอ้ในทางเป็นไงเนาะนี่
ลงพอ
พ่อโดน
พอ เมื่อดังแล้วอะไรเวียไงวัวดงพอเวไฟวัว เกี่ยวอะไรจะรามหูไปเลย พอดูเมื่อดังอยู่ว่าก็ดัง
นั่งเบเบลไปดูพอไปกระดอดัง
ดงพอโรงเรียนมาดัง
มือจากมันไปสมุงนั่งเม่นพระเมน
จากเลยสลึกไป
ตอนนี้เราก็ผ่านหน้าบ้านของพ่อนิดแล้วนะครับ นี่เราไม่ได้แวะนะเราผ่าน ไปจอดลงคลิปสักหน่อยหนึ่งก่อน
ว่าจะมาทีละ
จอดลงคลิปสักนิดหนึ่งก่อนทุกท่านนะ อ่ะฝากไว้ตรงนี้ มาลงคลิปที่ Wi-Fi ก่อน กลับไปถึงบ้านแล้วมันยากนะนี่ Wi-Fi อยู่ตรงนี้ทุกท่านเน็ตฟรีประชารัฐ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ